ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง บ้านตัดบันได บ้านตัดบันไดจากในเรื่องนี้เป็นบ้านที่รุ่นพี่ของคุณริ้นได้เข้าไปพิสูจน์เรื่องราวความลี้ลับ เพราะบ้านหลังนี้มีประวัติการตายของเจ้าของบ้าน และบ้านนี้เคยทำพิธีกรรมที่เรียกว่า พิธีกรรมตัดบันได ลักษณะของบ้านในสมัยก่อน ส่วนใหญ่บันไดบ้านจะเป็นชิ้นส่วนไม้มาประกอบกัน และหาวัสดุเพื่อมายึดติดไว้ให้อยู่ บางบ้านก็เป็นบันไดที่เอาไว้พาดกับตัวเรือน แต่ละบ้านก็จะมีวิธีการทำแตกต่างกันออกไป ส่วนในพิธีกรรมตัดบันได ในเรื่องนั้นผู้ทำพิธีก็จะเริ่มจากการบริกรรมคาถา บวงสรวงบูชา และค่อยๆถอดบันได ทีละขั้น ทีละขั้นจนหมด เนื่องจากเป็นความเชื่อที่ว่าไม่ให้วิญญาณร้ายที่เสียชีวิตอยู่บนชั้นบนของบ้าน ลงมารังควานคนที่อยู่ชั้นล่าง หรือในส่วนอื่นของบ้าน เหมือนกับอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องรีสอร์ทสยองต้องห้าม ที่ป้าแมวเคยเล่าไว้ ก็เป็นลักษณะที่บันไดถูกตัดไว้ ไม่ให้วิญญาณร้ายจากชั้นบน ลงมาทำร้าย หรือลงมาทำอะไรไม่ดีกับคนข้างล่างเช่นเดียวกัน นอกจากความเชื่อในเรื่องของการตัดบันไดแล้ว ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของการพลิกหรือกลับบันได เอาหัวบันไดลง เอาท้ายบันไดขึ้น เป็นเหมือนการหลอกผี หลอกวิญญาณให้เกิดความสับสนในเรื่องของทางขึ้นลง และก็จะไม่สามารถเข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้ หรืออีกความเชื่อของคนสมัยก่อนที่จัดพิธีศพขึ้นภายในบ้าน เมื่อย้ายร่างศพลงไป หรือนำออกจากบ้านไปแล้ว ก็จะมีการทำลายบันไดที่ใช้ตอนขนศพผ่าน แล้วนำไปทิ้ง แล้วค่อยสร้างบันไดมาใหม่ เพื่อไม่ให้วิญญาณจำบันไดได้ และจะไม่สามารถกลับขึ้นมาบนบ้านนั้นได้อีก ความเชื่อหรือกุศโลบายโบราณในเรื่องของบันไดยังมีอีกมากมาย เช่น บันไดบ้านต้องมีจำนวนเป็นเลขคี่ เพราะเชื่อว่าถ้าเป็นเลขคู่จะเป็นทางเดินขึ้นของผีและวิญญาณ หรือแม้กระทั่งให้ก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ห้ามก้าวทีละสามขั้น ไม่เช่นนั้นจะทำมาหากินไม่ได้ ก็เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย รวมไปถึงห้ามใช้มีด หรือของมีคมมาฟันบันไดเล่น เพราะเชื่อว่ามีผีบ้านผีเรือนอาศัยอยู่ แต่ความเป็นจริงนั้น เมื่อก่อนบันไดบ้านจะทำมาจากไม้ ถ้านำมีดไปฟันเล่น จะทำให้เศษไม้หลุดลงมาตามเท้า และทำให้บันไดชำรุดเสียหายได้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แท้จริงแล้วเรื่องต่างๆเหล่านี้บ้างก็เป็นความเชื่อ บ้างก็เป็นกุศโลบาย อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนที่ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ และทำเรื่องต่างๆเหล่านี้นั่นเอง